หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว แผ่น กันสะเก็ดไอ้กันกันกระเด็นนะครับ กันกระเด็นกันโคลนนะครับที่ติดด้านล่างของรุ่น ซีรีส์สามนะครับแปดแปดนะครับตัวนี้ครับนี่ จะติดด้านล่างนี้อันนี้เมื่อกี้ผมลองติดไปแล้วหนึ่งอันนะครับด้านนี้ ก็ติดแล้วเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมันก็จะช่วยกันหินกระเด็นนะครับหรือว่า กันพวก โคลนเนี่ยก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโคลนน้ำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ จะ ทำให้เราล้างข้างในได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันเข้ามาเยอะเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยใส่กันโคลนไปแล้วหน้าหลังนะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดจากกันโคลนปุ๊บถ้าเกิดไม่มีตัวตัวเนี้ย ฝรั่งมันเรียกว่า skid plate นะครับ ด้านข้างเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะกระเด็นเข้าไปโดนภายในดูโดน ของต่างๆข้างในได้นะครับแล้วก็เขาก็เลย ทำ option นะครับมาปิดตรงนี้เพิ่มนะครับเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ติดแล้วหนึ่งข้างเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ติดไม่ยากนะครับ เป็นแผ่นแบบนี้นะครับทำจากไนลอนนะครับ มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ใช้น็อตยึด สี่ตัวนะครับตรงนี้ ตรงขาตัวเนี้ย ด้านใต้นะครับด้านใต้ นี้แล้วเวลาติดเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นออกมาในลักษณะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ นี่ ก็เป็นอย่างนี้เลยเรียบๆอย่างนี้เลยครับนี่ ก็เวลาล้อสมมุติถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เนี่ยมีแต่ซุ้มกันโคลนเนี่ยบางทีแบบว่าเวลาสะบัดเนี่ยมันก็อาจจะเข้ามาในนี้ได้นะครับต้องล้างภายนงภายในกันเยอะนะครับอันนี้ก็ช่วยให้ ภายในสะอาดขึ้นนะครับแล้วก็พวกเศษหินเศษกรวดเนี่ยก็ไม่กระเด็นเข้าไปทำความเสียหายด้านในนะครับเผื่อเล่นหนักๆนะครับตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้จากที่ผมลองใส่แล้วเนี่ยนะครับก็ มัน มี จุดตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ตำแหน่งตรงนี้ครับที่ต้อง ตัดออกนะครับนิดนึงเพราะว่ามันจะไปติดกับหูแหนบของรถนะครับ ก็ทำมาก็ modify ได้นิดหน่อยนะครับ แล้วเราใส่ปุ๊บก็ เหมือนจะพอดีแล้วก็ตัว ของมันเนี่ยจะมีตัวลิ้นนิดๆล็อกนะครับซ้ายขวา เอาไว้ล็อกกับตัวบังโคลนหน้ากับบังโคลนหลังครับ ก็ใส่ไม่ยากนะครับ มีน็อต หนึ่งจุดห้า ให้นะครับ เฮ้ยตัว น็อตแล้วก็ใช้ไขควง หัวเหลี่ยมนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ใส่ข้างละสี่ตัวนะครับใส่เข้าไปกับตัว ขายึดนะครับของ ตัวรถที่เป็นขาล็อกนะครับตัวนี้ สองอันเนี่ยมันจะมีรูเขาเจาะรูมาสำหรับ ยึดตัวนี้โดยเฉพาะเลยครับ ก็แปลว่าเขาก็ คิด ทุกอย่างมันนะครับบูมก็ ทำมา เพื่อที่จะเป็นตัว ของแต่งนะครับใครอยากใส่ก็ได้ไม่อยากไม่อยากใส่ก็ได้นะแต่ว่ามันก็ใส่แล้วมันก็จะทำให้ กันหินกระเด็นได้นะครับนี่ก็ สวยงามนะครับ ก็จะเรียบๆเลยนะครับ โคลนก็จะกระเด็นได้เข้าไปได้นิดหน่อยนะผมว่า นิดเดียวเอง ก็แล้วก็ ช่วยไม่ให้ติดนู่นติดนี่นะครับเพราะว่าตัวแผ่นข้างล่างนี้ก็จะเรียบนะครับก็เรียบเรียบเรียบไปหมดเลยเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะครับ สวยนะครับนี่ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ครับ เวลาใส่ก็ ง่ายครับใส่ได้เหมือนเดิมนะครับตัวล็อก อืม ครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามห้าช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า แล้วก็ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอช ดี Alien นะครับสำหรับในเว็บไซต์เนี่ยก็อาจจะไว้ดูรายละเอียดเป็นภาษาไทยนะครับสำหรับ ออของแต่งต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ชอบแบบไหนยังไงเนี่ยก็ไลน์มาทักหรือว่า ทักมาในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งรูป ของที่มีอยู่นะให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีนะครับ ก็ แล้วก็ค่อยคุยกันต่อนะครับก็ขอบก็ประมาณนี้นะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับผมเอครับสวัสดีครับ